ตอนนี้นะคะหน้าบ้านลุงพลจะเป็นการกินข้าวเย็นนะคะ หลังจากที่ ช่างทำงานกันวางมือแล้วนะคะ ก็เป็นการ ทานข้าวปลาอาหารหรือกินข้าวแลงนั่นเองนะคะพี่น้อง นี่คือจักรยานที่ซ่อมกันวันนี้นะคะ ขี่ได้แล้วหลายคันแล้วนะคะ บางคันก็ ยังขี่ไม่ได้นะคะ ยังซ่อมไม่เสร็จนะคะ ก็มีการซ่อมลมซ่อมไส้ไก่ ซ่อมยางในเนาะยางในยางนอกนะคะ จักรยาน FC 10 คันนะคะป้ายน้องจะคูณขับไปลูกไป ขี่แบบขี่มันมากเลยนะคะ นี่น้องๆแก๊งจำปาชอบมากเลย ขี่กันเป็นแก๊งนะคะ ไปแล้วน้องเจ้าคุณ หันมาทางนี้นะคะ หันมาดูการกินข้าวเย็น
หมูคือกัน โอ้ย แบ่งให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนของพี่ใช้
มีพ่อฟื้นลุงจิม
โอ้ดีดี
แอดชัยนะคะนี่แอดชัย นี่ลุงจิมมี่
เป็นยังครับเอานั่นแหละ
พ่อฟื้น โจ ป้าแตน ลุงพล ช่างพง แม่มะต๋อย พี่ลอมไทยบ้านนอก บ่าวนุช่างตั้มนะคะหันหลังมานี่บ่าวนุกับช่างตั้ม
บอกขอเวลา1 นาที
เป็นไงเมย์ กำแพงสวย
จ้าว่าเป็นยังจ้ะ ทีมงานช่างนะ
เจ้าผมยังตัว เจ้าผมนี้ถอยหน่อยเนี่ย อุ้ย อันนี้ผมนี่
นี่มันหวานผมมันเนาะ นี่
เมนูจูบที่รักก่อนนอนนะคะ อ่อมหอยนั่นเองนะคะอ่อมหอย เมนูจุ๊บที่รักก่อนนอน เมนูอ่อมหอยทอดปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีลาบหนึ่งอันนะคะ มีลาบข้าวเหนียวหนึ่งกล่องใหญ่ โอ้โหกินเข้าไปนะคะ คุณพอลลี่เข้าแล้วนะคะ เสื้อสีส้ม นั่งอยู่ข้างแอดชัยนะคะ ตรงข้ามกับ ช่างตั้มนะคะ หลังจากทีมงานที่เหน็ดเหนื่อยมาก็มาทานข้าวเย็นกันค่ะ ตอนนี้ก็คือโฟกัสที่กำแพงนะคะกำแพงกับราวสเตนเลส รั้วสเตนเลสนะคะ แต่ก่อนก็กำแพงถ้าเป็น แท่นปูนนะคะ ก็จะสามนะคะ นี่สามแบบนี้นะคะสามอันนะคะสามอันต่อกันจากพื้นขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสามแล้วก็เตี้ยเนาะ ราวเหล็กก็จะอยู่เตี้ยนะคะ ก็จะไม่โดดเด่นนะคะ ไม่สวย ไม่สวยไม่โดดเด่นแล้วก็ไม่มิดชิดนะคะ ราวสเตนเลสก็จะไม่โดดเด่นพอใส่แผ่นปูนเข้าไปอีกแผ่นคอนกรีตเข้าไปอีกเป็น1แผ่นนะคะจาก3กลายเป็น4นะคะแล้วก็ยกราวสเตนเลสขึ้นสูง นะก็จะดูโดดเด่นนะคะดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะยิ่งเอาต้นไม้ ที่เยอะๆอยู่หน้าบ้านลุงนี่ออกนะคะยิ่งสวยนะคะ มาเทียบกันกับตอนที่อยู่3นี่คือของเดิม แบบเดิมรอบเดิมที่ทำไว้นะคะเป็นแนวนี้นะคะไม่รู้ว่าลุงจะซ่อมทางนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ จะเอาทางนี้ขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าด้านนี้ก็เป็นด้านเก่านะคะ3แผ่นคอนกรีตนะคะความสูง3แผ่นคอนกรีตแล้วก็ราวสเตนเลสเนาะ รั้วสเตนเลส นะคะส่วนด้านนี้แก้ไขใหม่วันนี้นะคะ จาก3ยกเป็น4นะคะเพิ่มเข้าไปอีกแผ่นหนึ่ง ราวสเตนเลสก็อยู่ในระดับที่สวยงามมากนะคะโดดเด่นมาก สวยนะคะสวยสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูมุมไกลกันบ้างนะคะ หนูนาเดินมาที่ ด้านหน้านะคะฝั่งถนนอีกด้านหนึ่งนะคะสูงขึ้นนะคะเพิ่มความสวยงามโดดเด่นนะคะสวยมากๆค่ะ สวยเลยนะคะสวยมิดชิดนะคะ มิดชิดรอบรั้ว รอบรั้วขอบชิด เรามาลุ้นกันนะคะว่าลุงจะแก้ไขทางด้านโน้นหรือเปล่านะคะ ในวันต่อไปเนาะ วันนี้ก็เหน็ดเหนื่อยกันมาเยอะนะคะเหน็ดเหนื่อยกันมาตั้งแต่เช้า ช่วงพระบิณฑบาตด้วยซ้ำนะคะลุงตื่นขึ้นมาลุงก็มาเตรียมพื้นที่สำหรับการเทคอนกรีต ใต้ถุนบ้าน พื้นบ้านนะคะเจาะราวสแตนเลสออกจาก2ช่องเสร็จแล้วก็เทปูนกันนะคะเทปูนเสร็จลุงก็ยังไป ทำการแก้ไขโรงรถนะคะหลังคาโรงรถอีกนะคะแก้ไขหลังคาโรงรถเสร็จแล้วก็มาใส่แผ่นคอนกรีตเพิ่มไปอีกนะคะโอ้ยนะคะขนย้ายข้าวของกัน นะคะดีนะคะที่มีทีมยูทูบเบอร์นะคะเป็นพลัง นะพลังมดพลังงานนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อยตามความถนัดนะคะ ช่วยกันนะคะทำอะไรไม่ได้ก็ช่วยขนต้นไม้นะคะอย่างหนูนาเมื่อเช้าก็ช่วยขนต้นไม้นะคะ ตอนเย็นก็ขนเล็กน้อยนะคะขนนิดหน่อย นี่แล้วก็สำหรับจักรยานนะคะ10คันที่ FC หรือแฟนคลับให้มานะคะก็ทำการแก้ไขสามารถขี่ได้นะคะถีบได้นั่นเองนะคะเกือบจะครบทุกคันแล้วนะคะได้เยอะแล้ว นี่มันมากเลยนะคะขี่กันสนุกสนานมันมาก น้อง มนชวนชมนะคะกับพี่โลมนะคะทำกับข้าวมาให้ทีมช่างรับประทานกัน แล้วก็เป็นวันแรกนะคะที่รับประทานกันตรงหน้าบ้านลุงพลนะคะปกติก็ไปชุมนุมกันที่บ้านหน้าบ้านน้องมาต่อยเนาะ หน้าบ้านน้องมาต่อยบ้านช่างพง นะคะตอนนี้ก็ทานกันอยู่นี่เลยหน้าบ้านลุงพลเลยนะคะคุณตั้มคุณพอลลี่ก็ทานด้วยนะคะ โอ้โหเป็นบรรยากาศใหม่นะคะพี่น้องเป็นบรรยากาศใหม่ นี่กินกัน อย่างมีความสุขนะคะอากาศก็ดีดีค่ะอากาศก็สบายดีนะคะ กินข้าวกินปลากันยามเย็นนี้ นะ นี่นะคะเป็น ความรักความสามัคคีกันนะคะพี่น้อง นะ หาไม่ได้นะคะอย่างนี้หายากนะคะ หายากเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องจริงๆนะคะ รักใคร่กลมเกลียวกัน อาจจะมีงองงแง่งแง่งกันบ้างเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นธรรมดานะคะลิ้นกับฟัน นะสุดท้ายก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันเช่นเดิม นะเรารักลุงพลนะคะยูทูบเบอร์อยู่กับลุงพลรักลุงพลมากอ๋อ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีมอบชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะให้ช่อง ภูผาชัยชาแนลน้องมนชนชมนะคะสองคันรถเลยนะคะ โอ้มอบเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะสำหรับบ้านใหม่เนาะเป็นของขวัญบ้านใหม่แล้วก็ให้มาหาน้องก้าวด้วยนะคะ น้องก้าวและพี่จิมมี่ด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงสุขภาพของพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะอยากให้อยู่สบายอยากให้นอนสบายนะคะมอบของให้ ขอบพระคุณอย่างมากเลยจ้า นะคะขอบคุณไปถึงท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ นอกจากท่านจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับลุงพลแล้วท่านยังมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับยูทูบเบอร์บ้านลุงพลอีกนะคะขอบพระคุณแฟนคลับ FC ลุงพลทุกท่านนะคะที่ช่วยเหลือมาตลอดนะคะที่เอ็นดูมาตลอดนะคะเอ็นดูลุงพลช่วยเหลือลุงพลและยูทูบเบอร์ทีมลุงพลนะคะมาตลอดนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับ FC ท่านอื่นๆนะคะทุกท่านที่สนับสนุนนะคะอย่างน้อยๆท่านก็เสียเวลามารับชม นะการถ่ายทอดสดนะคะชมคลิปนะคะชมโฆษณาให้นะซึ่งจะเป็นรายได้นะคะรายได้เล็กๆน้อยๆสะสมรวมกันกลายเป็นรายได้เป็นก้อนเนาะ ตอนนี้ก็ไม่บูมเท่าไหร่นะคะความเป็นอยู่ก็ยากลำบากขึ้นนะคะเพราะว่า กระแส นะคะกระแสต่อต้านก็เยอะหรือว่ากระแสอย่างอื่นก็เยอะนะคะยังไงก็ ขอให้เป็นกำลังใจให้กับลุงพลต่อไปนะคะยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างลุงพลไม่เคยท้อนะคะไม่เคยท้อไม่เคยถอยนะคะขอบคุณยูทูบเบอร์ที่อยู่ทางไกลด้วยนะคะที่สนับสนุนลุงพลป้าแตนจ้าเป็นกำลังใจต่อไปนะคะ <coughs> เอา <coughs> ขออยากกินน้ำ <coughs> ก็กินข้าวเราก็ลืมกินน้ำ <coughs> กินข้าวเราไม่ได้กินน้ำเลยไอ <coughs> เอาขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เอากินข้าวแลงกันแล้ว <coughs> ผู้ยิ้มก็ <coughs> อยากกินน้ำค่ะอยากกินน้ำขออภัยหลายๆค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงพลป้าแตนจ้า <coughs> ฝากช่องเพชรสมรทีวีเด้อค่ะพี่เด้อ <coughs> เอา ฝากช่องเพชรสมรทีวีในเด้อค่ะเด้อ <coughs> เป็นกำลังแรงใจให้เพชรสมรทีวีในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สบายดี อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากรับชมช่องเพชรสมรทีวีในเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เพชรสมรทีวีในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆเพชรสมรทีวีในเด้อจ้านะคะ ให้เพชรสมรทีวีฮอด 2,000 subscribe เร็วๆในเด้อพี่น้องเด้อ มาดูบรรยากาศการกินข้าวนะคะลุงพลป้าแตนยังไม่อิ่มนะคะ
มีโรคพักเลย ข้างหลังเขาไปเมื่อล่ะ โอ้ พี่ผมบอกแล้วมีอะไรที่มาตกขอบ มีมาตกขอบเนี่ยป้าพี่ปันไทยฝน
ลมมาแรงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศลมแรงนะคะ
เพราะดาวก็มีเลย
ผมให้มันลงต่ำๆดีกว่า
มาแรงครับพี่ยา การพังเลยถ่าย
สวัสดีครับคุณมุกคุณบัวคุณถาคุณ คำคุณวินีคุณ
พริกค่ะพริกโอ้โหบักเพชรค่ะบักเพชร อ้าว
ยังหอย
อ้อมหอย
มีไผลงบ่
เอามือนี่บ่แจกยังบ่มือนี่
ทอดปลาบึกปลาหมึกไปฮื้อ
คุณ NIUAL นะครับ
ขาคอมขาคอมขาคอม
HARAPO
แล้วเพื่อล่ะช่องก็แล้วแต่ว่าแอดมินล็อก แอดมินล็อกเกอร์ไว้แล้ว
รัฐนะครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่องเพชรสมรทีวีค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพชรสมรทีวีด้วยนะคะ ลุงพลป้าแตนก็กินไปถ่ายคลิปไปเหมือนกันนะคะ
มีแห้งเลย
ค่ะกินหอยมีแรงนะคะโอ้โห เมนูกินหอยมีแรงจ้า กินหอยแรงดีนะคะเอาพัก
มันยากปาน
ทางนั้นท่วงคาค่อมค่ะท่วงคาค่อม ค้ำกันค่ะ
โอ้ย ค่าข้อค่าข้อ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเพชรสมรทีวีนะคะพี่น้อง